บทที่3สิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไรกัน อย่าบอกนะว่าเป็นผีเปรต ภารักษ์ไม่อาจสลัดเรื่องนี้ออกจากหัวได้ เขาไม่กล้าปริปากพูดกับใคร เพราะกลัวว่าหากทักขึ้นมา มันจะตามกลับบ้าน ตลอดเวลาที่ไปตลาดเช้ากินน้ำเต้าหู้ กระทั่งนอนค้างต่อที่บ้านเขียวพร้อมเพื่อนทุกคน ภาพของเงาดำปริศนานั่น ก็ยังวนเวียนเข้ามาหลอกหลอนไม่หยุดหย่อน มีหนำซ้ำยังมีก้อนกรวดสีแดงนั่นอีก มันคือก้อนกรวดใช่ไหม หรือเป็นหิน ภารักษ์บรรยายลักษณะของมันไม่ถูก แต่เขากลับติดใจมันมาก รู้สึกกระสับกระส่าย จนอยู่ไม่สุข อยากเอามันกลับมาด้วย ไม่อยากทิ้งมันเอาไว้ตรงนั้น ทำไมถึงค้างคาใจขนาดนี้ ไหนจะเสียงหวีดร้องแหลมสูงที่ยังฝังแน่นในหู มันแหลมยิ่งกว่าเสียงผิวปากหรือเสียงนกหวีด นั่นคือเสียงของอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะฟังอย่างไร ก็ไม่น่าใช่เสียงของสิ่งมีชีวิตเลย จินตนาการอันน่ากลัวเริ่มปรุงแต่งภาพเงาดำที่เขาเห็นให้เป็นรูปร่างของมนุษย์ ภารักษ์พลิกตัวไปมา นอนไม่หลับอย่างทรมาน ตอนนั้นเองกลับมีอะไรบางอย่างจับเข้าที่ขาของเขาที่โผล่พ้นออกมานอกผ้าห่ม
เฮ้ย
ภารักษ์สะดุ้งเฮือก เปิดตาลืมโพลง รีบลุกขึ้นมอง ก็เห็นเงาคนตัวสูงใหญ่อยู่ที่ปลายเท้า ไม่จริงนะ นี่มันตามกลับมาเหรอ
รัก ภารัก
เสียงเรียกชื่อเขาดังออกมาตามลมราวกับกระซิบ ภารักษ์หน้าซีดขาว จับจ้องมองเงาร่างที่อยู่ตรงปลายเท้าไม่วางตา ในจังหวะที่คิดจะปลุกเขียวที่นอนอยู่ด้านข้าง เงาร่างสูงใหญ่นั้นก็กระเถิบเข้ามาตรงแสงสว่างพอดี
พี่ภารัก
ภารักษ์ตาสว่างวาบ เรียกชื่อของคนร้ายออกมาอย่างสับสน
สา
เจ้าน้องเล็กของแก๊งนั่นเอง ภารักษ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่
เฮ้ย อะไรมึงเองเหรอ ปลุกกูลับๆล่อๆทำไมเนี่ย ตกใจหมดเลยนึกว่าผี
ภูษากระพริบตาปริบๆไม่ได้ตั้งใจจะหลอกให้เขากลัว
พี่ ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
เอ๊ะ
จะไม่ไหวแล้ว ไปด้วยกันหน่อย ปวดขี้
ภารักษ์โดนเรียกไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนอย่างงุนงง กระนั้นก็ยังไปด้วยให้ ส่วนภูษาเดินจับชายเสื้อเขาตามลงไป บ้านของเขียวเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ มีห้องน้ำแยกอยู่ข้างนอก เวลาจะเข้าส้วมทีก็ต้องเดินลงมาข้างล่างที รอบข้างค่อนข้างมืด มีแค่หลอดไฟเก่าๆที่เปิดให้แมลงเม่ามาตอมอยู่แค่ดวงเดียว คือตรงแคร่ที่พวกเขากินเหล้ากันเมื่อกี้
นี่มึงกลัวผีเหรอเนี่ย
ภารักษ์เปิดไฟฉายในมือถือเดินนำลงมาจนถึงห้องน้ำ
เปล่าสักหน่อย กูไม่ได้กลัวผี แต่กูกลัวจิ้งจกในส้วมบ้านพี่เขียวตั้งหาก
ฮะ
พี่เข้าไปดูให้หน่อย มันไปยัง
ภารักษ์เกาหัวงุนงง แต่ก็ไปสอดส่องดูให้น้องก่อน หลังเห็นว่าไม่มีจิ้งจกอยู่ในส้วมค่อยเรียกภูษามาเข้า ภูษาเหมือนอดทนรอมานาน วิ่งปรูดเข้าไปอย่างรวดเร็วก่อนหายเข้าไปมีวายตดออกมาอีกทีหนึ่ง ภารักษ์ยืนอยู่หน้าส้วม ปิดจมูกเหม็นอย่างทรมาน
กูว่ามึงตดทีเดียวจิ้งจกก็หนีแล้ว โคตรเหม็น กูไปได้ยัง
ไม่ พี่อยู่ก่อน
ว่าแล้วก็ตามด้วยเสียง นี่เขาต้องมายืนดมขี้น้องจริงๆหรือนี่ แต่ก็ช่างเถอะขึ้นไปตอนนี้ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี
โอ้ย แสบตูดอ่ะ
ก็มึงเล่นแดกกุ้งแช่น้ำปลาหมดเป็นจานเลย พริกตั้งกี่เม็ด ตอนนี้กุ้งพวกนั้นมาแก้แค้นมึงแล้วล่ะ
พี่ก็กินกับกูนี่นะ
มึงยังเด็กน้อย กระเพาะอาหารอย่างมึงอ่ะยังต้องฝึกฝนอีกเยอะ
แม่งเอ้ย
ภูษาบ่นอุบอิบ ตามด้วยเสียงปล่อยระเบิดอย่างอลังการงานสร้าง
ไม่เคยรู้ว่ามึงกลัวจิ้งจกบ้านไอ้เขียวด้วย มาค้างตั้งหลายทีแล้วแท้ๆ
พี่รักไม่รู้อะไร จิ้งจกตัวนั้นมันโคตรดุเลย มันเห็นกูทีไรชอบโดดใส่ทุกที จิ้งจกโรคจิต
ภารักษ์อดขำไม่ได้
<laughs> โบราณเขาว่าจิ้งจกโดดใส่แล้วจะได้เงินนะ
ไม่เอาอะเจองี้กูยอมจนก็ได้ เพราะยังไงพวกพี่ก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ภูษาเอ่ยตอบกลับมาอย่างมั่นใจ
ว่าแต่ทำไมมาเรียกกูอะจิ้งจกบ้านไอ้เขียวก็เรียกไอ้เขียวมาไม่ดีกว่าเหรอรายนั้นไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วด้วย แค่จิ้งจกมันไล่ให้มึงได้อยู่แล้ว
พี่เขียวชอบแกล้ง กลัวเรียกมาแล้วนอกจากจะไม่ช่วยกูยังขังกูไว้ในส้วมกับจิ้งจกอีก ทำไงอะ
มึงก็มองไอ้เขียวแง่ลบไปแล้วนะ ถึงจะดูเป็นไปได้ก็เถอะ ว่าแต่ถ้าเป็นสเตฟานล่ะ
พี่สเตฟานปลุกไม่ตื่น เพราะกูเรียกชื่อไม่ถูกมั้ง
อาหนูล่ะ
อาหนูกลัวยิ่งกว่ากูอีกมั้ง ไม่ไหวอะ
ภูษาตอบอย่างอับจน กระทั่งเอ่ยประโยคต่อมาที่ทำให้ภารักษ์ชะงัก
ปกติคนที่มาเป็นเพื่อนคือพี่เต
เตเหรอ
ปกติพี่เตจะเป็นคนที่มาเป็นเพื่อนตลอด แต่ตอนนี้พี่เตไม่อยู่แล้ว ผมไม่รู้จะเรียกใคร ก็เลย
พอใครคนหนึ่งหายไป ถึงได้รู้ว่าตัวตนของเขาชัดเจนมากถึงเพียงนี้ ภารักษ์นิ่งงันเล็กน้อย เขาเงยหน้ามองพระจันทร์ก็ราวกับจะเห็นครึ่งหน้าช่วงล่างที่ปรากฏรอยยิ้มกว้างของใครบางคน ซ้อนทับขึ้นมาแวบหนึ่ง ความคิดและบทสนทนาขาดช่วงลง ไม่ช้าภูษาก็เสร็จธุระออกมาแล้ว
พี่เข้าไหม
ไม่ละขึ้นไปนอนเถอะ
ภารักษ์กอดไหล่ภูษาก่อนจะรู้สึกถึงบางสิ่งนุ่มๆหยุ่นๆ บางอย่างที่มือสัมผัสโดน และมันไม่ใช่เสื้อ
พี่รักเป็นไร
มึงอยู่นิ่งๆนะอย่าหันมา
ฮะ
ภูษาบอกปุ๊บหันปั๊บ
กูบอกว่าอย่าหัน
ภารักษ์จะเตือนก็ไม่ทันแล้ว ภูษาน้อยจึงปะชาดักกับเจ้าจิ้งจกอ้วนตุ๊บตัวหนึ่งบนไหล่เขาอย่างจัง ราวกับจะเห็นโลกถล่มลงเบื้องหน้าน้อง ภารักษ์ยกมือขึ้นกล่าวช้าๆ
อยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวกูจับออก
พี่
ภูษาแหกปากร้องตะโกนก้อง โถมเข้ากอดภารักษ์ทั้งตัว
เอามันออกไป
เดี๋ยวเอาออกให้อยู่เฉยๆสิวะไอเด็กยักษ์นี่
มันจะเข้ามาในเสื้อแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สาอยู่เฉยๆสากูจะล้มแล้วไอ้สา
ภูษาทั้งเกาะแขนทั้งกระโดดเอาแขนเกี่ยวตัว ภารักษ์ตัวเตี้ยกว่าอีกฝ่ายเกือบศีรษะหนึ่ง ย่อมรับน้ำหนักภูษาไม่ไหวอยู่แล้ว เล่นทิ้งมาทั้งตัวขนาดนี้ ไม่ช้าก็พากันหงายหลังล้มโครมคราม เสียงดังเอะอะทำเอาอีก3คนที่นอนอยู่สะดุ้งตื่นเขียวหัวยุ่งเหยิงเปิดหน้าต่างชะโงกหน้าดูพร้อมตะโกนด่า
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันไม่หลับไม่นอน
มึงมาเอาน้องดิจิ้งจกบ้านมึงทำพิษแล้วเนี่ย
ภารักษ์ที่โดนทับอยู่ตะโกนโต้
ไอตัวที่อยู่ในส้วมอะนะ
เขียวนิ่งคิดเล็กน้อยก่อนพึมพำ
ไอเตจับมันไปปล่อยแล้วนี่เฮ้ยรู้แล้วเทพเขียวจะลงไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละมึงล็อกไอ้สาวไว้
ใช้เวลาพักหนึ่งกว่าจะได้จิ้งจกโรคจิตตัวนั้นได้ เรียกได้ว่าจิ้งจกตัวเดียวทำเรื่องบานปลายใหญ่โตอย่างไม่คาดคิดเพราะหลังจากมันหนีออกจากตัวภูษาได้ก็ไต่ขึ้นบนบ้านไปมุดมุ้งที่สเตฟานกับอนูนอนหลับอุตุต่อ จนต้องปลุกมาตลบหมอนมุ้งหากันเจ้าละวันเพราะจิ้งจกนี่มันโรคจิตหากปล่อยเอาไว้ก็จะมุดเข้าไปอยู่ในเสื้อคน เขียวเองก็เคยละเมอตื่นมาเจอมันเกาะจ้องอยู่บนอกบ่อยๆ บางทีตื่นมาเจอมันกำลังกัดนิ้วเท้าอยู่ก็มี แต่เพราะเขาไม่กลัวเลยไม่คิดว่าเป็นปัญหา ต่างกับสหายคนอื่นๆที่ไม่ได้มีภูมิต้านทานรุนแรงเช่นนี้ กว่าจะจัดการจับมันใส่โหลเพื่อเอาไปปล่อยพรุ่งนี้ได้ก็แทบเช้าเลยทีเดียวภารักหมดแรงนอนหลับสนิทไม่ฝงไม่ฝันเรื่องผีใดๆทั้งสิ้น กว่าภารักษ์จะตื่นอีกทีก็แทบเที่ยง ทั้งที่เขาคิดว่าตัวเองตื่นสายแล้ว แต่สหายอีก3คนที่เหลือกลับนอนหลับลึกยิ่งกว่า ภารักษ์งัวเงียลุกขึ้น หยิบแขนภูษาที่ก่ายผ่านตัวออก เพราะขวัญเสียเรื่องจิ้งจกโรคจิต เลยมุดมานอนเบียดด้านข้าง ในหัวยังมึนเบลออยู่บ้าง เพราะเมาค้างจากเมื่อคืน
มึงรอไปเถอะ บ่าย 2นู่นละถึงจะตื่นกันน่ะ
เสียงเขียวเอ่ยทักมาจากนอกมุ้ง
มึงตื่นมาเมื่อไหร่อะ
9 โมงเช้า
เขียวเอ่ยตอบ
ล้างหน้าล้างตาเถอะ ไปดูสายสิญจน์เมื่อคืนกับรถไอเตที่จอดทิ้งไว้กัน หรือมึงจะรออีก3 คนตื่นก่อนล่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงตื่นแต่เช้าเพราะติดใจสงสัยเรื่องนี้นะ
หรือมึงไม่สงสัยเล่า กูชั่งใจอยู่ตั้งนาน อยากจะบึ่งไปดูก่อน แต่อีกใจก็อยากรอมึงด้วย
ภารักษ์ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ไม่ใช่แค่สายสิญจน์นั่นหรอกที่น่าสงสัย แต่เจ้าก้อนกรวดสีแดงเล็กๆนั่นก็ยังติดอยู่ในใจภารักษ์ไม่หาย เขาเดินลงไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น ก่อนจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับเขียว บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ขึ้น ชวนให้สบายใจมากกว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินมากนัก ภารักษ์กับเขียวบึ่งมอเตอร์ไซค์แว้นไปซื้อข้าวแกงที่ร้านป้าแต๋มกันก่อน ขากลับจะได้หิ้วไปฝากเจ้าพวกที่ยังนอนไม่ตื่นด้วย ป้าแต๋มกำลังก้มๆเงยๆนับเงินอยู่หน้าตู้กับข้าวกระจก วันนี้ลูกค้าค่อนข้างบางตา ตอนที่พวกภารักษ์เข้าไปก็ไม่มีคิวก่อนหน้า ป้าแต๋มเหลือบตามองเห็นแค่เงาเด็กหนุ่มผมตั้งรางๆ ก็เดาได้ทันทีว่าใครมา เอ่ยทักทายอย่างปกติ
วันจันทร์แท้ๆก็ไม่ไปโรงเรียนกันเลยนะพวกมึงสามคนเนี้ย
ภารักษ์กับเขียวยังยิ้มหน้าระรื่นอยู่เลย จนกระทั่งได้ยินคำว่าสามคน พวกเขาทั้งสองชะงักนิ่ง หันมองหน้ากัน
ป้าแต๋มว่าไงนะ
อะไร
ป้าแต๋มเงยหน้าขึ้นมา เก็บปึกแบงค์ร้อยเข้ากระเป๋าผ้ากันเปื้อน ก่อนเผยสีหน้างุนงง เฉกเช่นเดียวกับพวกเขา
เอา
ป้าแต๋มหน้าเสียเล็กน้อย รีบหลุบตาลง มองภาพสะท้อนผ่านตู้กับข้าวอีกครั้ง หลังมั่นใจแล้วว่าเมื่อกี้เห็นเป็นเงาเด็กสามคนเดินมา ก็ใจหวิวโหวงเล็กน้อย ด้วยความประหวั่น อดคิดไม่ได้ว่า ผีหลอกกลางวันแสกๆไหมเล่า แต่ก็ทำทีปาดเหงื่อ พูดลอยๆว่า วันนี้อากาศร้อนมาก ปวดหัวตาลายไปหมด
เอาอะไรล่ะพวกมึงกลิ่นเหล้าฉุนเชียว
ผมเอาผัดดอกไม้กวาดใส่ตับกับไข่เจียว เขียว มึงอะ
เอาไข่พะโล้อย่างเดียวไม่สิ เอาไข่ลูกเขยด้วยป้าแต๋ม
มึงจะแดกไข่อะไรเยอะแยะวะ
ภารักษ์ขมวดคิ้ว
เสือกหน้าไปตักน้ำเถอะเดี๋ยวกูถือไปให้
ภารักษ์ตักน้ำจากกระติกมาสองแก้ว แล้วค่อยไปนั่งรอเขียวอยู่ที่โต๊ะ แอบเห็นว่าเขียวคุยอะไรสักอย่างกับป้าแต๋มหน้าเคร่งเครียด สบจังหวะที่เขาเดินถือจานกับข้าวมาเลยถาม
นี่มึงคุยอะไรกับป้าแต๋มอะทำไมทำหน้างั้น
ป้าแตมแค่ถามว่าเมื่อคืนพวกเราได้ออกไปไหนหรือเปล่านะ
แล้วมันมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกแดกข้าวเร็วๆเหอะ
เฮ้ย มึงอย่าเมินดิ กูค้างคาใจนะ
ป้าแกบอกได้ยินเสียงแปลกๆตอนช่วงตี 3ที่ตื่นมาเตรียมของทำกับข้าว
เอ๊ะ
ภารักษ์เบิกตากลมโต
เสียงแปลกๆ ยังไงเหรอ
กูจะไปรู้ไหมล่ะรีบกินได้แล้ว
ภารักษ์ไม่ค่อยสบายใจ แต่เขียวดูเริ่มหงุดหงิดจนถามต่อไม่ได้ เขาเลยจำต้องหยุดเรื่องนั้นไว้เท่านี้ แต่ก็ยังไม่วาย สังเกตเห็นว่าเขียวที่กินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้าม เลือกกินแต่ไข่พะโล้จนข้าวหมดจาน แต่ไม่แตะไข่ลูกเขยเลยแม้แต่น้อย ภารักษ์นึกสงสัยอยู่บ้าง แต่ก็คิดสิ่งหนึ่งออกตามมา เมนูไข่ลูกเขยร้านป้าแต๋ม เมนูโปรดของไอ้เตนี่นา ป้าแต๋มทักพวกเขาว่ามากัน3 คน อย่าบอกนะว่าไอ้เขียวสั่งเผื่อเตเหรอ ทั้งที่ปากบอกว่าไม่เชื่อเรื่องผี แต่กลับทำตัวเหมือนแก๊ง ยังมีด้วยกัน6 คนไม่เคยเปลี่ยน เขียวไม่ได้พูดอะไรมากความ หลังกินเสร็จจ่ายเงิน แล้วก็ไม่นึกสนใจใยดีไข่ลูกเขยอีก ราวกับว่ามันไม่มีตัวตนอยู่ในจานตั้งแต่ต้น ในวัดป่าไม่ว่าจะเวลาไหนก็ให้ความรู้สึกเงียบสงัดวังเวง ตอนที่พวกภารักษ์มาถึง เสียงท่อรถก็ดังก้องไปทั่วทุกทิศ ลุงโรจน์ที่เป็นมัคคทายก สวมชุดขาวอยู่ในวัดกำลังกวาดใบไม้แห้งอยู่แถวนั้นพอดี พวกเขาจึงเดินดุ่มๆเข้าไปทัก
สวัสดีครับลุงโลด ตอนนี้หลวงตาเอื้อนอยู่ไหมครับ
ว่าไงคนหนุ่มมาหาหลวงตาเหรอ หลวงตาเอื้อนติดกิจของสงฆ์ตอนนี้ไปวัดหมู่บ้านข้างๆ อีก3-4 วันก็น่าจะกลับ
ภารักษ์เอ่ย
คือผมจะมาถามเรื่องสายสิญจน์น่ะ สายสิญจน์นั่นมีไว้ทำอะไรเหรอครับ
ลุงโรจน์ขมวดคิ้วขาวอย่างสงสัย
สายสิญจน์สายสิญจน์ที่ไหน
เขียวกับภารักษ์รีบตอบแทบจะพร้อมกัน
ที่โยงอยู่รอบตรงที่ไอเตมันตายนะครับ
ที่โยงอยู่รอบตรงที่ไอเตมันตายนะครับ
หืม
ลุงโรจน์เดิมทีแม้เป็นคนที่มีกระกับรอยฝ้าแดดเต็มใบหน้า แต่ก็เป็นคุณลุงหน้าตาใจดีคนหนึ่ง ภารักษ์ไม่เคยเห็นลุงโรจน์ทำหน้าแบบอื่นเลย นอกจากยิ้มกว้าง แต่ยามนี้กลับมีสีหน้าไม่สู้ดีอย่างยิ่ง
แล้วหลวงตาท่านจะเอาสายสิญจน์ไปโยงไว้ตรงนั้นทำไม ตั้งแต่ที่ตำรวจกับกู้ภัยมาเก็บร่างเจ้าเตไป ก็ไม่มีใครไปเพ่นพ่านแถวนั้นเลยนะ
เฮ้ย
เขียวอุทานออกมาแผ่วเบา รู้สึกไม่ชอบมาพากลแล้ว
มันมีจริงๆนะลุงโรจน์เมื่อวานพวกผมไปตรงโค้งนั่นมาเห็นกับตาไอ้ลักก็เห็นอาหนูภูษาสเตฟานทุกคนเห็นกันหมดเลย
สเตฟาน ใครนะ
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะลุง
อ๋อ ไอ้เจ้าเด็กที่ชื่อ
ช่างชื่อไอ้นั่นก่อนเอาเรื่องสายสิญจน์ก่อนลุง มันมีอยู่จริงๆนะ พวกผมเกือบดึงออกไปแล้วแต่ไม่แน่ใจก็เลยอยากมาถามหลวงตาก่อนเผื่อว่ามันมีความหมายพิเศษ
มันไม่มีใครในวัดนี้เอาสายสิญจน์ไปโยงไว้ตรงนั้นหรอกหนุ่ม จะทำไปทำไมเล่า งานศพเจ้าเตก็จัดไปแล้ว ร่างก็เผาแล้ว พิธีกรรมทางศาสนาก็ทำไปแล้วจะไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นทำไม มันไม่ใช่กิจของสงฆ์
ลุงโรจน์ส่ายหน้า
ว่าแต่พวกหนุ่มขับรถไปตรงนั้นกันเหรอ มันอันตรายนะหลวงตาไม่ได้บอกเหรอ
เขียวกลับไม่สนแล้ว เขาคว้ามือลุงโรจน์ลากไปที่มอเตอร์ไซค์
ลุงไปกับผมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กวาดไม่กวาด
ภารักษ์หมุนตัวเดินตามไป แต่จังหวะนั้น เขาก็สบตากับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนมองพวกเขาอยู่อีกฟากไกลๆสายตาของอีกฝ่ายดูมีนัยยะบางอย่างเขาจ้องเขม็งมาที่ภารักษ์ไม่วางตา เด็กคนนั้นดูแล้วน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเขาแต่ใส่ชุดนักเรียนที่เก่าจนเริ่มเหลืองสวมรองเท้าแตะแทนรองเท้านักเรียน วันจันทร์แท้ๆแต่กลับไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกัน รอบตัวเต็มไปด้วยหมาวัดที่กระดิกหางดิกๆอยู่รอบด้าน ภารักษ์เอียงคอเล็กน้อย อยากเดินไปถามว่ามีอะไรเหรอแต่ก็ได้ยินเสียงเขียวตะโกนเร่ง เขาจึงต้องผละออกมาทั้งที่ยังสงสัย เด็กชายคนนั้นยืนอยู่จุดเดิม เอียงร่างมองตามรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามขับจากไป
มันหายไปไหนเนี่ย
เขียวโวยวายเสียงดังลั่น จอดรถยังไม่ทันดีก็ชิงลงจากรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้ว
บอกแล้วว่าไม่มี โอ้ย นี่เราขับรถกันแบบนี้ประจำเลยเหรอ
ลุงโรจน์ซ้อนท้ายไอ้เขียวมา หัวใจแทบวายขาสั่นพับๆไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กหนุ่มจะยกล้อในขณะที่ตนซ้อนอยู่เลยภารักษ์ช่วยมาประคองลุงโรจน์พาเดินไปตรงโค้งทางสามแยกเขียวยืนเกาศีรษะสับสนหันมามองหน้ากับภารักษ์
มึงกูว่ามันไม่ปกติละ
แน่ใจนะว่าพวกหนุ่มไม่ได้ตาฝาดนะ
ไม่ฝาดหรอกครับ ไม่ฝาดแน่นอน
ภารักษ์ยืนยัน
ผมยังมุดข้ามสายสิญจน์เข้าไปดูข้างในอยู่เลย
ลุงโรจน์เองก็ไม่คิดว่าเด็กๆจะพูดโกหก เขายืนมองอยู่เงียบๆพักหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยบางสิ่งออกมา
สายดำหรือ
เอ๋ใสอะไรนะครับ
ช่วงนี้รอบวัดบรรยากาศแปลกไป หลวงตาท่านมีสัมผัสพิเศษ เคยบอกลุงว่าช่วงนี้เหมือนโลกทางนั้นมันปั่นป่วน ผีสางออกมาอาละวาด จากแต่เดิมที่เฮี้ยนอยู่แล้ว ก็อาจได้รับพลังบางอย่างมาเพิ่มด้วย
ภารักษ์เลิกคิ้วสูง หันไปเอ่ยกับเขียว
จะว่าไปแล้ว หลวงตาก็เคยบอกพวกเรานี่นะ
บอกอะไรอะ
นี่มึงจำไม่ได้เหรอ ลมเพลมพัดไง
ลมเพ
เขียวเอ่ยเสียงเบา ก่อนที่สีหน้าแววตาจะเปลี่ยนเป็นโกรธขึ้ง หันไปตวาดแวดใส่ลุงโรจน์
หรือลุงกำลังจะบอกว่าที่เพื่อนผมตายอ่ะเพราะผีลมเพลมพัดหาเหวอะไรนั่นน่ะเหรอ
เชี่ยเขียวใจเย็น มึงจะตะคอกใส่ลุงโรจน์ทำไม
กูไม่ได้โมโหลุงโลด แต่กูกำลังโมโหสิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่ต่างหาก โทษนะลุงโลดกูไม่รู้หรอกว่าผีมีจริงหรือไม่มีอ่ะแต่ถ้ามีแล้วมึงฟังอยู่นะ มึงมันก็เป็นได้แค่ผีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แน่จริงมึงออกมามึงเก่งแค่เฉพาะตอนกลางคืนเหรอไม่มีร่างแล้วยังเสนอหน้าทำช่วยอีกนะไอ้ห่ามึงวิเศษวิโสมาจากไหนมึงเก่งนักเหรอไอ้หมารอบกัดมึงแน่นักใช่ไหม
ไอ้เขียวเบาๆ นี่เขตวัดนะ
ภารักษ์กับลุงโรจน์หน้าถอดสี ได้แต่พยายามยกไม้ยกมือปรามเขียวให้ใจร่มๆ เขียวโมโหแล้วใครก็เอาไม่อยู่ ตอนนี้ก็ลามไปชี้นิ้วใส่รูปหน้าศพตรงกำแพงวัดแล้ว
พวกพี่ก็ด้วยเรียงกันเป็นแถวยาวขนาดเนี้ยทำไมจัดการอะไรไม่ได้เลยมีกันตั้งเยอะไม่ใช่เหรอฮะ
เขียวมึงลามปามแล้วนะ ใจเย็นๆดิ
ภารักษ์เดินมาจับไหล่แต่เขียวก็สะบัดออก
หรือสู้ไม่ได้เพราะแค่อีกฝ่ายเป็นเปรต
ลุงโรจน์แทบเอาผ้าเช็ดหน้าซับขมับ
สายสิญจน์นั่นอาจจะเป็นของหมอผีสักคนแน่ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ ก็เคยมีครอบครัวขับรถแหกโค้งตายมาก่อนแล้ว ลุงคิดว่าบางที เขาอาจจะมาแอบทำพิธีดักวิญญาณ หนุ่มเขียวใจเย็นก่อนเถอะโมโหตอนนี้ไปก็ทำอะไรไม่ได้
เขียวกัดฟันกรอด เขาเกลียดการทำอะไรลอบกัดเช่นนี้อย่างมาก บึ่งมาลากแขนลุงโรจน์ไปที่รถ
ลุงไปกับผมไปหาหลวงตากันเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ย ตอนนี้หลวงตาอยู่อีกหมู่บ้าน ต้องเดินทางไปชั่วโมง
ผมแว้นไป10 นาทีก็ถึงละบิดมิดไอ้ลักไปกัน
กูด้วยเหรอ
เออขับมอไซค์เตตามมา
มอไซค์มันเสียไม่ใช่เหรอ
งั้นเอาตีนยันมอไซค์กูไว้แล้วไปเอามอไซค์มึงที่บ้าน
ภารักษ์ครุ่นคิด หากสายสิญจน์นั่นเป็นของหมอผีที่แอบมาทำพิธีจริงๆ แปลว่าวิญญาณของเตไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่แปลกหากเขียวจะร้อนรนขนาดนี้ เพราะภารักษ์เองก็อยากรู้คำตอบเช่นกัน
หมู่บ้านที่หลวงตาไปคงเป็นหมู่บ้านของไอ้เสือ กูเคยไปกับไอ้เตบ่อย รู้ทางลัด
ดี
เขียวบังคับลุงโรจน์ซ้อนท้ายสำเร็จ ลุงโรจน์นั่งห่อไหล่อยู่ด้านหลัง
มะ ไม่ใส่หมวกกันน็อกกันหน่อยละหนุ่ม
ไม่มีของแบบนั้นหรอกลุงโลด
ทำไมเล่า
เดี๋ยวผมเสียทรงก็จะเซ็ตให้มันแหลมเงี้ยยากนะ จับดีๆนะ รถผมเวลาเข้าเกียร์แล้วมันกระชาก ถ้าไม่มั่นใจกอดเอวผมเลยก็ได้
เขียวทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนจะเริ่มสตาร์ทเครื่อง บิดคันเร่งฝุ่นตลบไม่สนใจผู้ใด ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ารถเตมันเสีย ภารักษ์ออกตัวช้ากว่าเพื่อนมาก เขาได้แต่นึกขอโทษลุงโรจน์กับความเอาแต่ใจของพวกเขา แต่เรื่องของเตก็สำคัญกับพวกเขามากจริงๆ ถ้าสุดท้ายแล้วเพื่อนที่จากไปจะต้องกลายเป็นเครื่องมือของคนอื่นอีก ภารักษ์ย่อมยอมไม่ได้ แม้ตอนมีชีวิต เตจะเป็นคนใจดียิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่เคยอยู่สบายอย่างมีความสุขเลยสักครั้ง ครั้นตายไปเพราะอุบัติเหตุ แทนที่จะได้จากไปอย่างสงบ กลับต้องมาเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้อีก โลกนี้จะไม่ยุติธรรมกับมันมากเกินไปหรือไม่
ขอให้วิญญาณของมึงยังปลอดภัยดีเถอะ
ภารักษ์บิดคันเร่งไล่ตามหลังเขียวไปด้วยในใจร้อนรุ่ม รถที่เคยอืดอาดเมื่อคืนนี้ กลับมาขับได้เร็วเท่าปกติ ทว่าในจังหวะนั้นเองแค่เพียงเสี้ยววินาที จู่ๆเบื้องหน้าของภารักษ์ก็เห็นเงาสีดำมืดร่างหนึ่งกระโดดมาขวางทาง
เฮ้ย
ด้วยความตกใจภารักษ์หักมอเตอร์ไซค์หลบทันที แต่ด้วยความเร็วที่พุ่งไปข้างหน้าทำให้ภารักษ์เสียหลักล้มแหกโค้ง รถพุ่งชนต้นไม้ส่วนตัวเองถูกแรงกระแทกอัดจนร่างลอย เขียวจอดรถทันควันเบรกเสียงเอี๊ยดดังลั่น หันไปเห็นกับตาว่าภารักษ์เกิดอุบัติเหตุ
ไอ้ลักพาลัก
ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภารักษ์ถึงกับเห็นภาพความทรงจำของตนซ้อนเป็นฉากๆหากเขาตกลงไปหัวปักพื้นตอนนี้ อย่างไรก็ไม่รอด ได้ตายตามไอเตไปแน่นอน ทว่าในชั่ววินาทีนั้นเอง จู่ๆกลับมีอะไรบางอย่างยื่นเข้ามารับร่างของเขาไว้อย่างรวดเร็ว ต้านแรงกระแทกของเขาเอาไว้ ทำให้ภารักษ์ที่หล่นลงมาร่างเบี่ยงไปที่พงหญ้า แทนที่จะกระแทกต้นไม้หรือก้อนหินอย่างฉิวเฉียด นอกจากจุกกับมึนหัว ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงใดๆทั้งสิ้น ภารักษ์คลางอึกอัก เจ็บจนในหูได้ยินเสียงวิง เขาค่อยๆปรือตาลืมขึ้นมา ยามแรกภาพยังจับโฟกัสเบื้องหน้าไม่ได้ เห็นแค่เงากับแสง ภารักษ์เห็นเงาร่างสูงโปร่งร่างหนึ่งอยู่เบื้องหน้า เด็กหนุ่มมองเห็นไม่ชัด คิดว่าเป็นเขียวจึงยื่นมือออกมาหา
เจ็บ ช่วยด้วย
เงานั้นนิ่งงัน แล้วชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆยื่นส่วนที่เหมือนจะเป็นมือ แต่มีขนาดใหญ่โตจนผิดสัดส่วนขึ้นมา ปลายนิ้วแตะสัมผัสกัน แล้วตอนนั้นเองเสียงเขียวก็ดังแทรก
ไอ้ลัก มึงไม่เป็นไรนะ
เออ
ภารักษ์กระพริบตาปริบ กลับมามองเห็นทุกอย่างชัดเจน เขาสับสนงุนงง มองเห็นเขียวที่เพิ่งจอดรถวิ่งเข้ามาหาตน พร้อมลุงโรจน์
เขียวเหรอ
เออ ก็ต้องเป็นกูนะสิ นี่มึงเป็นไงบ้างอะเกิดอะไรขึ้น
ภารักษ์ตะลึงงัน หากเขียวเพิ่งวิ่งมาหา ถ้างั้นแล้วเมื่อกี้ ใครล่ะ?